สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่สาวอิตาลีคือเก่าจ้า สะใภ้อิตาลีสิพาไปเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านคือเก่าจ้ะ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเนาะจ้ะว่า ฤดูกาลผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละเงินมันเป็นจั่งใด เอมมี่ก็สิเฮ็ดคลิปรอบบ้านเลาะเฮือนนี่ล่ะจ้ะมันก็เป็นธรรมชาติของเฮาเนาะ ผู้ใดมักก็มาเบิ่งมาติดตามจ้ะ บรรยากาศแบบบ้านๆการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นจั่งใดเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้กินหรูกินอยู่ดีไอ้หรูหราคือเขาเจ้าดอกจ้ะ เฮาก็มีความสุขในแบบของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ฝุ่นจ้ะสิพาไปเบิ่งอีหยัง อันมีเพื่อนคนไทยเนาะจ้ะน้องไอ้น้องน้อยเนาะเพิ่นเอาบักพริกมาฝากจ้ะกับต้นอีหยังก็ ต้นบักละขี้นกไหมจ้ะ เอมมี่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะว่าโอ้ยปีหนึ่งจึงได้กินบักละขี้นกก็เลย อยู่บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะจ้ะ อยู่ต่างประเทศโอ้ยหากินยากมันอึดมันอยากแท้เด้จ้ะ พุ่นละจ้ะ ลมพัดวอยๆหน้าหนาวสิมาแล้วจ้า ก็ขอบคุณนะจ้ะเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจกันจ้ะ คันเป็นห่วงเป็นใยเอมี่คิดฮอดเอมี่มันเฮ็ดอีหยังอยู่ก็มาจอบมาเบิ่งได้จ้ะสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆละจ้ะ ชีวิตบ้านๆในต่างแดนเนาะจ้ะ พามาเบิ่งบักอีหยังบ่แม่นบักตกเล็งนี่นี่ <coughs> บักอาบักน้ำเต้าจ้ะเอาไว้กินเอาไว้เพาะพันธุ์นะจ้ะเม็ดมัน มาเบิ่งผักอ่าต้นอีหยังก็ต้นบักพริกจ้ะมื้อนี้พามาเบิ่งต้นพริก อันนี้พริกเพิ่นว่าเป็นพริกของไทยเฮาเด้อจ้ะเด้อเบิ่งต้นเอมมี่ก็สิได้ทำการย้ายกระถางให้ค่ะอาให้น้อง น้องต้นพริกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิได้ปลูกอ่า บักระจ้ะบักระนี่โอ้ยได้กินก็แซ่บจ้ะ อืม กินกับตำถั่วนี่แซ่บแซ่บยอดสดๆของเขานี่แม่จ้าหอมห่วยๆเนาะเข้ากันดีคือหยังนี่ ใส่ออมกบก็แซ่บจ้ะเบิ่งโอ้ยแต่สะออนหลายยอดนี่แม่ อืม แล้วก็อีหยังอีกมื้อนี้ก็สิได้อ่าพาเพื่อนๆมาชมต้นบักฮุ่งค่ะอัปเดตเรื่อยๆเนาะจ้ะจากการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซื้อ มาแล้วก็เปิดกล่องให้เบิ่งเนาะจ้ะก็รอลุ้นนำกันเด้อจ้ะว่าเอมี่สิได้กินบ่อาจจะปีนี้บ่ได้กินจ้ะ แต่ว่าอาจจะเป็นปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีจ้ะ จะได้ปลูกต้นมะละกอแล้ว มีสิใส่กระถางเนาะจ้ะ แล้วก็ต้นหนึ่งก็สิเอาไปปลูกนอกบ้านจ้ะลองเบิ่งคันมันใหญ่กว่าเก่ากะเดี๋ยวหน้าหนาวซะก่อนก็สิขุดเข้าไปในบ้านจ้ะ เอาไว้ เป็นสองแบบเนาะคันต้นหนึ่งรอดบ่รอดก็ลองเบิ่งจ้ะ แต่ว่าหากเขายังมาปงไหมจ้ะ เอมี่เบิ่งแล้ว แต่ว่าก็อยากย้ายให้น้องเพื่อนเนาะเพื่อสิได้หายใจสะดวกจ้ะ หากินง่ายๆสิได้ใหญ่เร็วๆเนาะจ้ะเนาะ รอลุ้นไปนำกันเด้อจ้ะเด้อว่าเอมี่สิได้กินบักฮุงบ่เนาะ ฮักแพงปานลูกน้อยได้จ้ะสองต้นนี้มีลูกสองคนจ้ะ <laughs> ลูกสาวของเอมมี่เนาะสิออกลูกออกหลานให้กินบ่เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆจ้าที่ยังติดตามให้กำลังใจเบิ่งแย่งกันมาตลอดเนาะจ้า นี่ละจ้าเบิ่งการเปลี่ยนแปลงจ้า ไอ้ดอกอาเขาเอิ้นอีหยังตำลึงจ้าเพิ่นก็แตกยอดมาแล้วจ้า อันนี้ตอนแรกๆก็ได้ซ้ำนี่จ้าบัดนี้มันก็เคี้ยวขึ้นมาแตกยอด เดี๋ยวเอมมี่ก็รอลุ้นนำว่าสิได้กินบ่เนาะทอดใส่ไข่แซ่บแซ่บได้จ้า อืม สุดยอดสุดยอดได้สองได้ต้นเดียวนั่นก็ดีใจหาย <coughs> จ้า กินมีความสุขไปนำผักนำหญ้านี่แหละจ้ากระพงกะเพรากับพ่อมีจ้าเดี๋ยวสิได้เอาเข้าในบ้านเนาะจ้าเนาะอันนี้ ต้นหมอกต้นดอกหมอกดอกไม้ค่ะปลูกไปแก้คลายเครียดเนาะจ้ะอันนี้เอมี่ก็บ่ฮู้ว่ามันเอิ้นอีหยังเนาะแต่ว่ามันก็งามแม่จ้ะ เอิ้นภาษาไทยก็ยังบ่บ่ได้ไป search หาในเน็ตเนาะแต่ว่ามันสวยค่ะ วิธีการปลูกต้นอันนี้เด้อจ้ะเด้อง่ายๆหนึ่งจ้ะแค่เด็ดใบเขาลงมาอุ้ยอันนี้ฝนตกค่ะน้ำกระเด็นใส่ขี้ฝุ่นกระเด็นใส่บ่ทันได้ล้างเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาเข้าบ้านแล้วก็ทำความสะอาดอยู่จ้ะ มีเด็ดใบเขาเด้อจ้ะเด็ดใบออกแล้วเอาเอายัดลงไปในดินนี่ชุ่มๆเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาเองค่ะง่ายๆค่ะปลูกผักนี่บ่ได้ยากเลยจ้ะ แล้วก็ต้นนี้ก็สิเป็นต้นอิหยังก็บัก บักอิหยังก็บักฝรั่งจ้ะ ต้นฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็แตกยอดแตกอิหยังแล้ว สิได้กินบ่รอลุ้นจ้ะตอนซื้อมาบ่ทันได้แตกยอดจ้ะเอาลองเบิ่งลองเบิ่งรอลุ้นกับเอมมี่จ้า มื้อนี้สิว่าไปพาพี่น้องเบิ่งหยังอย่าฟ้าวอัน ปิดปิดหนีเด้อจ้ะเด้อสิพาไปเบิ่งต้นบักเขือคือต้นบักแข้งมาเบิ่งนำกันจ้ะ ว่าบักเขือคือบักแข้งเนาะ เพราะว่าตอนเอมมี่ซื้อมาน่ะมันเป็นบักเขือจ้ะ เสื้อบักซื้อบักเขือมาต้นหนึ่ง บัดนี้มาปลูกเบิ่งนะจ้ะ ก็ได้บักเขืออยู่แต่ว่ามันยาวขึ้นมาไหมคะยามฝนตกบัดนี้มันคือเป็นต้นอันนี้ไหมจ้ะ คือต้นบักแข้งบ้านเฮาเนาะเป็นดอกสีเหลืองๆเป็นพั่ว เอมี่เลยว่าอ้าวซื้อต้นมะเขือมะเขือพันธุ์อีหยังมันคือยาวจังซี่มันคือเป็นคือบักแข้งแท้ ก็รอลุ้นว่าเอมี่สิได้กินบ่เนาะจ้ะเนาะ รอลุ้นนำกันจ้ะ เพราะว่านี่ ตอนซื้อมามันเป็นจังซี่ไหมจ้ะ เป็นต้นมะเขือขาวแม่จ้ะนี่เอมี่ก็ได้กินไปหลายหน่วยแล้วล่ะ ดอกสีม่วงค่ะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งมันคือเป็นสีขาวมันคือคือบักแข้งแท้ แอบดีใจเนาะจ้ะว่าสิได้กิน นี่แม่ค่ะต้นมันมันเกิดมานํกันเนี่ยจ้ะ อันนี้คือต้นมะเขือนี่ตอนเอมี่ซื้อมาปลูก เขาก็ติดป้ายเอาใส่ละโอ้ยขอโทษจ้ะใบอันนี้บัง ซื้อมานี่ต้นเดียวกัน ซื้อต้นหนึ่งเขาบอกว่าบักเขือขาวก็ได้กินบักเขือขาวค่ะต้นนี้มาต้นนี้อันฝนตกมากค่ะยาวยาวขึ้นมานี่ กลายเป็นต้นสีขาวอ้าวบัดนี้มันกลายพันธุ์บ่วะ เดี๋ยวรอลุ้นกับเอมมี่นะจ้ะว่ามันสิได้กินบ่ <laughs> ตื่นเต้นหลายค่ะกับอันหมากไม้เนาะ แต่ว่าคันมันอันบ่เป็นบักแข้งให้กะสิบ่เสียใจดอกจ้าเพราะว่าตอนซื้อตั้งใจซื้อว่าเป็นบักเขือพัดได้ของแถมมาเป็นบักแข้ง <laughs> ขอภาวนาให้มันเป็นดอกบักแข้งเนาะจ้ะเนาะเป็นพวงจังซี่ โอ้ยดีใจแห้งดีใจแห้ง <laughs> เอาล่อรุ่นน้ำเอมมี่จ้าเพื่อนๆ บักกระทงกระถินกันยังคือเก่าจ้า แตกดอกออกยอดออกดอกคือเก่า กินน้ำกับบ่ทันแล้วจ้ะ มื้อก่อนน้องเพิ่นเอาพริกมาให้ก็ให้เพิ่นเก็บอันผัก เก็บอ่าอีหยังก็ตะไคร้ใบบักกูด บักอันอีหยังนี่ เขาเอิ้นอีหยังผักอีตู้ไหมจ้ะ โอ้ยเห็นมาจ้ะอันนี้ก็กุ้ยช่ายก็ตัดแล้วก็เกิดใหม่เด้อจ้ะ ใครเคยติดตามคลิปเอมมี่เนาะ ตอนมันเป็นดอกหลายๆไหมจ้ะ เอมมี่ก็สิตัดแล้วก็มาอัน ห่มไซอันนี้ไหมจ้ะตอนนี้ฝนตกมันก็อันเปื่อยไปแล้วไหมต้นไอ้ต้นกุ้ยช่ายไหมต้นผักอันนี้ล่ะ ผักแป้นแม่จ้ะบ้านเอมมี่เอิ้นผักแป้นโอ้ยยอดอวบๆผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อจ้ะเด้องามงามหายจ้ะกินน้ำกับท่านจังซี่ละจ้ะปลูกไว้กินคนเดียวแล้วโอ้ย งามคักงามแน่จ้ะ ส่วนอันนี้เนาะจ้ะก็สิเป็นดอกมันค่ะดอกกุ้ยช่ายเอมมี่ตัดบ่เบิดเนาะจ้ะ ตอนตัดไปให้ให้เพื่อนแม่จ้ะตอนว่าอันตัดเพื่อนตัดผักไปฝากเพื่อนคนไทยแม่จ้ะ ส่วนอันนี้เอมมี่ก็เอาไว้จ้ะมันก็เป็นหมากเดี๋ยวมันสิร่วงลงไปมันก็สิเกิดจ้ะ แต่ว่าตอนเอมมี่เปิดอ่าปลูกแม่จ้ะก็ซื้อมากระถางเดียวจ้ะแล้วก็มาตัดแล้วก็แบ่งแบ่งปลูกแม่จ้ะ แบ่งแบ่งปลูกอันนี้ก็ได้สามปีแล้วมันก็คือเก่าจ้ะก็ยังเหลืออยู่เฮาก็ตัดกินแต่ดอกมันเนาะ โอ้มึงเนี่ยจ้ะ งามหายงามหายใบมันแม่อวบเสียจังได้กินน้ำกับบ่ทันจ้ะ ก็ได้แต่ว่าเฮ็ดปุ๋ยพืชสดอะไรจ้ะ ตัดแล้วก็ ห่มดินไว้เดี๋ยวมันก็เปื่อยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งผักค่ะพายุเข้าแล้วต้นอันอันบวบเอมมี่พังไปหมดจ้ะมันลมพัดแห้งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยพอได้กินผักกินหญ้าเลยค่ะแย่งไปสู่ๆซุเม่นล่ะเบิ่งนะจ้ะเด้อดอกมันโอ้ย พอได้กินพอได้ม่วนพอได้หัวกับผักกับหญ้านี่ละจ้ะแต่ละมื้อก็เว้ามากกับจังสี่ละจ้ะ ถ่ายภาพกับหมุนเด้อจ้ะทั้งถือทั้งถือกล้องทั้งอันสาธยายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้อีกนิดนึงก่อนสิปิดคลิปนะจ้ะเพื่อนๆจ้า อย่าเฝ้าทิมเฝ้านี้กันเด้น้ำเต้าก็ปรุงยอดปรุงดอกจ้ะ พอได้กินได้ลวกกินจ้ะ มาเบิ่งอันนี้ไหมผักขมจ้ะ ผักขมผักขมไทยเฮาเด้อจ้ะเด้อผักขมต้นใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดเองจ้าตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะ พอได้กินค่ะบัดนี้ยามฝนตกแล้วอีหยังก็งามเบิดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเข้าหน้าหนาวนี่มันก็สิเปื่อยแห้งไปเบิดแล้วจ้ะ รอเบิงรอเบิงรอลุ้นนำเอมมี่เด้อ เบิงไปจ้ะธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงไปจังได้อยู่อิตาลีผู้ใดมักกะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวคันมันเป็นบักแข้งเอมมี่สิพา มาเบิ่งเนาะจ้ะ รอลุ้นไปนำกันจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า